สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันย์ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งการทำนายดวงนี้ เป็นดวงโดยรวมดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสติดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกันย์นะคะ สำหรับ การทำนายดวงนะคะ เราจะดูราศีเป็นหลักนะคะเนาะ ส่วนท่านใดที่บอกว่าดูลัคนาได้ไหมได้ค่ะเนาะหรือว่าดูทั้งสองอย่างเทียบกันก็ได้นะคะ มาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่สามดาบ ราศีกันย์ได้ไพ่สามดาบได้ไพ่เดอะมูนค่ะ อ๋อได้ไพ่สามไม้เท้า อ่ะ ได้ไพ่ ควีนถือไม้เท้า อ่าเจ็ดไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้า นะคะ เรื่องงานคุณเด่นนะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยได้ไพ่คิงถือดาบ ได้ไพ่เหรียญ เด็กถือเหรียญแล้วก็ได้ไพ่ อ๋อ Temperance นะ Temperance แสดงว่าในเดือนนี้นะไพ่โดยรวมโดยทั่วไปของคุณนะ ของคุณชาวราศีกันนะ บอกเลยช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหา มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากมีเรื่องให้ทุกข์ใจนะคะบอกเลย คิดเยอะคิดมากทุกข์ใจวิตกกังวลนอนไม่หลับเครียด อืมนะคะให้ระวังเนาะ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลเครียดเลยนะคะของคุณชาวราศีกันนะในเดือนในเดือนกรกฎาคมนี้นะ บางที คิดเยอะคิดมากจนถึงขนาดว่า แบบไม่อยากออกไปไหนไม่อยากยังไงนะคะ คุณได้ไพ่สามไม้เท้าเข้ามาสามไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการรอคอยคุณรอคอยเรื่องความ เรื่องงานคุณรอคอยเรื่องความสำเร็จคุณรอคอยเรื่องการเจริญเติบโตก้าวหน้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรอคอยในเรื่องของงานบางทีงานที่มันมีอยู่แล้วที่เราทำอยู่ณตอนนี้มันยังแบบ ไม่มีความ มั่นคงพอ อ่าคือมีงานทำแต่ยังไม่ไม่ถึงขนาดว่าโอเคมั่นคงนะอะไรเงี้ยนะคะ คุณ ถามว่าคุณมีงานทำไหม คุณมีนะคะ ควีนถือไม้เท้าเนี่ยคุณมี แต่คุณก็ยังมองหานะคะ ซึ่งคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นในการทำงานมาก บอกเลยคุณขยันมากนะคะ ในเรื่องของการทำงาน คุณขยันไม่ว่าเขาให้ทำงานอะไร งานเล็กงานน้อยงานใหญ่ คุณขยันหมดเลย คุณอาสาหมดเลยนะคะ คุณสู้ คุณสู้ คุณไม่หวั่นนะคะ แต่มีไพ่สองดาบขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้นะ สองดาบ โอ้ ขออภัย สองไม้เท้า สามไม้เท้า สองไม้เท้าเนี่ย คุณกำลังมองหาอาชีพเสริม บางคนอาจจะมองหางานทางไกล อ่า งานต่างประเทศ บางคนอาจจะมองหางานที่ อ่า งานออนไลน์ อะไรพวกเนี้ยนะคะ อ่ะ ลองดู มันเป็นงานที่แบบ คือคุณมีงานประจำทำอยู่แล้ว คุณหาอาชีพเสริมหางานเสริม คุณกำลังมองหา คุณอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของการมองหางานเสริมอาชีพเสริมนะคะ เพราะว่าอะไร ปัญหาของคุณคือ สิ่งที่คุณมีอยู่ ปัญหาคือความ คุณวางแผนไว้เยอะนะนะคะ คุณวางแผน บางคนวางแผนอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีนู่นนี่นั่น หรืออยากได้นู่นนี่นั่น คุณวางแผนไว้เยอะ บางทีบางอย่างคุณไม่ต้องวางแผนไว้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่มอง มองว่าวางแผนไว้เยอะแล้วมันทำให้ผิดหวังนะคะ นะ บางทีเป้าหมายเนี่ย เขาเรียกว่าการตั้งเป้าหมายนะ คุณไม่ต้องตั้งไว้เยอะมากทุกสิ่งอย่าง อ่า สมมติว่า อ่า แพลน อีก สองปี สามปี อยากมีรถ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แพลนได้ วางแผนได้นะคะ อ่า หรือ อ่า อยากเก็บเงินสักก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือก็ต้องมีการมีเป้าหมาย มีการวางแผน แต่วางแผนไม่ใช่วางแผนเยอะไปหมด ต้องวางแผนทีละสเต็ป ทีละขั้น ทีละตอนนะคะ บางทีการวางแผนเยอะเกินไปมันก็ไปถึงยากนะคะ อ่ะ ไพ่ถัดมาคือ The King of Swords นะคะ King ถือดาบ King ถือดาบคือ คุณน่ะ ตัวคุณน่ะ ครอบครัวคุณเป็นคนที่สู้นะ คุณสู้ไม่ถอย คุณสู้มาจนถึงตอนนี้ ถามว่าคุณเก่งไหม เก่งมากนะคะ บอกเลยคุณต้องให้กำลังใจตัวเองให้เป็นนะ คุณเก่งนะ คุณ ถ้าคุณไม่เก่ง คุณไม่แกร่ง คุณไม่อยู่มาจนถึงป่านนี้นะคะ คุณเก่งมากนะคะ เอ่อ แม้เรื่องในใจภายในใจคุณจะคิดแค่ว่า ฉันอยากมีเงินเข้ามือ อยากมีเงินอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทุกสิ่งอย่างอะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ เปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะ ชาวราศีกันเนาะ เออ มันไม่มีอะไรได้มาง่าย มันไม่มีอะไรที่แบบ สมบูรณ์แบบพร้อม แต่มันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ แล้วจะเจาะลึกให้ในทีเรื่องนะ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ดูค่ะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการงาน เจาะลึกในเรื่องของการงานให้นะ การงาน การงานชาวราศีกัน งานของคุณช่วงนี้ถามว่าคุณ คุณโอเคไหม คุณโอเคในเรื่องของการงาน คุณมีความขยัน มีความมุ่งมั่นเห็นไหมคะ มีไพ่อัศวินถือ ถือถ้วย มีคนใจดีนะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ใจดีก็ได้ ตัวคุณเป็นคนใจดี มีความ อ่า ขยัน อ่า คอยขยัน มีความที่แบบเสียสละนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ขยันเสียสละนะคะ อาสานะ แล้วก็ได้ไพ่แปดเหรียญเข้ามา ในงานเรื่องของงานบอกแล้วนะ คุณมีความขยัน มีความอดทน มีความมุ่งมั่นนะคะ มากนะคะ ได้ควีนถือไม้เท้า เพราะคุณอยากสำเร็จในเรื่องของงานนะ คุณอยากมีงานที่มั่นคง และก็ได้ไพ่คิงถือดาบ แต่ปัญหาอุปสรรคมันก็ยังเยอะอยู่ ปัญหาอุปสรรคก็ยังมีอยู่ แต่คุณถามว่าคุณสู้ไหม คุณสู้ไม่หวั่น และก็สู้ไม่ถอย ในเรื่องของการงานนะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องของ เรื่องของงานนะ งานประจำที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ หรืองานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้นะคะ อ่า ใครที่ ใครที่เบื่อ <laughs> ใครที่เบื่องานนะ ใครที่เบื่อนะคะ ช่วงนี้ต้องอดทนเนาะ อดทนอดกลั้นและแข็งแกร่ง แล้วคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ บอกเลยในเรื่องของการงาน มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การงานชาวราศีกันไปแล้วนะคะ มาดูเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวราศีกัน การเงิน การเงินชาวราศีกันนะคะ การเงินของคุณนะคะ เดี๋ยวนี้ได้ไพ่ อ่า เงินคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้า ได้ไพ่เฮอร์มิตนะคะ ได้ไพ่ High Priestess แล้วก็ได้ไพ่ คิงถือไม้เท้า บอกเลยในเรื่องของการเงินช่วงนี้มันเหมือนรัดแน่นน่ะ มันเหมือนอึดอัด มันเหมือนหายใจไม่ออก มันเหมือนรัดแน่น อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ จนมันอึดอัดไปหมดนะคะ อึดอัดรัดแน่น รัดแน่น จนแบบหายใจจะไม่ออกเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินบอกเลยนะ ช่วงนี้คุณจะต้อง มีสติมากๆเลยนะคะ มีสตินะ มีไพ่ Hermit ขึ้นมา มีสติ มีความรอบคอบนะคะ แล้วก็อย่าหมดเปลืองเสียเงินไปกับเรื่องของ การเที่ยวกลางคืน อ่า หรือว่าการแต่งตัว หรือ ในเรื่องของ อ่า การใช้จ่ายในเรื่องของความสวยความงามนะคะ ช่วงนี้ต้องประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะ ต้องรัดเข็มขัดของตัวเองให้แน่นนะคะ เนาะ บอกเลยช่วงนี้คุณอึดอัดมาก เห็นไหมคะ คุณอึดอัดมากด้วยความที่มีภาระมีค่าใช้จ่าย มีเงินเข้าอาจจะไม่พอจ่ายนะคะ แต่ถามว่าการเงินส่วนมากได้มาจากไหน ก็ได้มาจากการงานที่คุณทำนี่แหละนะคะ งานที่คุณทำมันจะสร้างเงินให้คุณนะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะแบบต้องมีสติมีความรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินได้เงินมาต้อง ต้องรู้ว่าควรจะทำอย่างไรใช้ยังไงนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำเนาะ เนาะ บางทีบางอย่างมันมีทางออกแหละ แต่ แต่มันก็ต้อง ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำ แล้วก็ที่สำคัญอย่าหวั่นไหว อย่าเป็นคนหวั่นไหวง่าย แล้วก็ อ่า อย่า น้อยใจนะคะ อย่าอารมณ์ บางที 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 บางทีเครียดเรื่องของการเงินมันทำให้อารมณ์อ่อนไหวง่าย อารมณ์แบบสวิงง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้บอกว่า อ่า อย่า อย่าให้อารมณ์เป็น เป็นตัวนำในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ โอเค มาถึงเรื่องของ มาถึงเรื่องของ เรื่องเงินละ มาถึงในเรื่องของ โชคลาภหน่อยค่ะ โชคลาภชาวราศีกัน ขอโชคลาภชาวราศีกันนะ โชคลาภชาวราศีกัน ไพ่เดวิลอะ คุณอยากนะ ถามว่าตัวคุณอะอยาก อยากถูกหวย อยากรวยเบอร์ อยาก ทุกอย่างเลยนะคะ มีความอยากเป็นกิเลสนะ โชคลาภ แต่ไพ่ขึ้นใบเดิมนะ โชคลาภ ไพ่บอกว่า ถ้านะ ถ้าคุณจะได้นะ อ่า มี คนหนุ่ม นะ ผู้ชายอาจจะอายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ นำมาให้ ถ้าจะเสี่ยงโชคนะ จะนำมาให้ จะนำมาให้ แล้วก็ โชคลาภเขาบอกว่าให้คุณน่ะ แต่ถามว่ามันไม่เด่นเรื่องการเสี่ยง แต่ก็ลองดูก็ได้นะคะ ลองดูมีคนนำมาให้แหละนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณก็ มีความคิดมีความฝันน่ะเนาะ มีความคิดมีความฝันมีความอยากนั่นแหละ นะคะ บางคนก็คิดว่าโอเค ถ้าเสี่ยงแล้วมันดี มันอาจจะทำให้คุณมี หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ยเนาะ อืม อ่ะ เลขที่เด่นของคุณนะ เลขที่เด่นของคุณ มีเลขหนึ่ง เลขห้า หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ เลขที่เด่นของชาวราศีกันนะคะเนาะลองดูถ้าใครอยากนำไปเสี่ยง หรือนำเอาไปเป็นเลขเด่นนะคะ เลขเด่นของคุณก็คือหนึ่งห้าเจ็ดนะคะอ่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพกันหน่อย สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกันนะ สุขภาพช่วงนี้ถามว่าได้ไพ่หนึ่งดาบ อ๋อขออภัยหนึ่งไม้เท้า ได้ไพ่ Emperor สุขภาพไพ่ Devil อืม สุขภาพบางทีช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองนะ The Star เนาะ บางทีต้องดูแลตัวเอง บางทีความเครียดหรือบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้บางคนเครียดแล้วก็กินกินเยอะอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเป็นมากไหมเยอะมากไหม ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นว่าจะป่วยเยอะหรืออะไรเยอะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนโรคที่แอบแฝงนะ โรคที่แฝงมานะ โรคแฝงมา โดยที่คุณไม่รู้มากกว่านะคะอ่ะ อันนี้คือเรื่องของสุขภาพ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของความรักนะคะ ขอดูก่อนว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกันบ้างในเดือนนี้นะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะไพ่ Hermit ขึ้นมากับไพ่สี่ดาบ ไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ ไพ่บอกเตือนนะ ในเรื่องของการมีสติ ในเรื่องการเรียนรู้ ในเรื่องของการมีสติ ยังคิดนะคะ และความรอบคอบ บอกเลยนะว่าไพ่ใบนี้ในเรื่องของการเรียนรู้ คือทำอะไรคุณต้องมีมีความรู้ก่อนนะ มีความรู้ มีความรอบรู้ มีสติ มีความยั้งคิดและก็รอบคอบนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบขึ้นมา คือไพ่สี่สี่ดาบขึ้นมาเนี่ย ไพ่บอกเลยนะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องนิ่งนะ อ่า ช่วงที่คุณจะต้องนิ่ง หมายถึงว่า อ่า บางคนอาจจะมีเรื่อง อ่า บางอย่างเข้ามากระทบ อ่า กระทบจิตใจ กระทบทั้งคำพูด อ่า นะคะ ทำให้เรารู้สึกไม่โอเคก็ได้นะคะ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณนิ่ง อยู่นิ่ง อยู่เฉยๆ แล้วมันจะดีเองนะคะ อันนี้คือไพ่บอกเตือนนะ ของชาวราศีกัน อ้าว เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่า ความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักสำหรับคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ เริ่มจากคนโสดก่อนเลย ความรักสำหรับคนโสด ว้าว คนโสดเดี๋ยวไพ่ The World ความรักสำหรับคนโสดชาวราศีกันย์นะ ได้ไพ่เก้าดาบ ช่วงนี้ได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ และก็ได้ไพ่สี่เหรียญ อ้า คนโสด คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะคิดเพ้อฝัน <laughs> ไม่ใช่คิดเพ้อฝันเนาะ บางทีคนโสดนะ ช่วงนี้คุณมองว่า เอ๊ะ คุณอาจจะเหมาะกับ คุณอยากได้คู่ หรือว่าชาวต่างชาติไหม อ่า หรือบางคนอาจจะเดินสายฟอร์ไหมอะไรเงี้ยนะคะ แต่ปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันก็ยังเยอะอยู่ด้วยไพ่เก้าดาบเนาะ บางทีปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาหรือว่าที่มันมีอยู่ณตอนนี้มันค่อนข้างจะเยอะ มันทำให้คุณปวดหัวคิดเยอะคิดมากนะคะ แต่คุณก็ยังมีความคิดมีความฝันนะ มีความคิดที่มีความฝันมีเป้าหมายนะคะ อยากจะไปให้ถึง หลักๆคืออาจจะเรื่องของการเงิน บางทีคุณก็เหมือนคิดว่าช่วงนี้คนโสดนะ คุณเหมือนกับว่า คุณอยากมีเงินอะคุณอยากมีเงินเก็บ คุณอยาก อ่า มีเงินเป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ หรือเงินที่มีอยู่มันไม่อาจจะไม่พอใช้ คุณก็เลยมอง คุณก็เลยคิด คุณอาจจะมองหา อ่า รักทางกายอะไรประมาณนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งในคนที่โสดนะ คุณโสดนะ ตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าช่วงนี้รักตัวเองดีกว่านะคะ อ่า นะคะ หันกลับมารักตัวเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาบางทีมี มีคู่แล้วมันมีปัญหามีอะไรเยอะแยะนะคะ อ่า ช่วงนี้อาจจะหันกลับมารักตัวเองมากกว่า กว่าเดิมก็ได้ อันนี้สำหรับคนโสดนะ อ่า สำหรับคนที่มีคนคุยค่ะ มาดูท่านที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุย เหมือนกับว่า ตัวคุณนะ คนที่มีคนคุยตัวคุณเหมือนกับว่ามันเป็นรักทางกาย ไพ่ชาริออตขึ้นมานะคะ ไพ่หกดาบ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เยียวยานะคะ ช่วงนี้เหรอ คุณได้คู่ คนที่คุณคุยอยู่นะ เขา เขาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณมากกว่านะคะ ได้ไพ่สามเหรียญ เออ แต่ว่าคนที่คุณคุยอยู่เขานิ่งๆเฉยๆนะ เขาเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่อะไรมาก เออ เขาคุยเป็นเพราะว่า เหมือนเป็นกิเลส ตัณหาราคะเฉยๆ เออ เขาอาจจะยังไม่ อืม นะคะ คุณตัวคุณนี่แหละนะ สลับกันก็ได้ ตัวคุณนี่แหละกำลังมองหาใครสักคนนะคะ ที่ ที่คิดว่า ที่คิดว่าอาจจะมาช่วย support อาจมาช่วยอุปถัมภ์อาจจะมาช่วยค้ำจุนกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคนที่คุณคุยอยู่เขายัง เขาก็ไม่อะไรมากนะ นะ เขาก็ยังเฉยๆ เขาก็ยังนิ่งๆ เขาก็ยังดูๆอยู่ ที่เขาคุยอยู่อาจจะเป็นแค่เรื่องตัณหาราคะเฉยๆนะคะ โอเค นี่คือไพ่ของคนที่มีคนคุยนะ ในเรื่องของความรัก มาดูสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกันเนาะ บางทีเรื่องความรักเราไม่ได้เจาะลึกหรือว่าละเอียดมากนะคะ แต่ดูแค่เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเนาะ ชาวราศีกัน ราศีกัน หืม คนมีคู่ อ่ะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ อ่ะ ชาวราศีกันคนมีคู่ช่วงนี้คุณเหมือนกับว่าคุณคิด คิดเยอะ คิดมาก อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้เนาะ คนมีคู่เนาะ รักทางไกลแล้วก็ปัญหาของคุณคือ มีใครบางคนแอบทำอะไรลับหลังกันนะ ปัญหาของคุณคือมีใครบางคนแอบทำอะไรลับหลังกันนะคะ อ่า อีกคนอาจจะทำอะไรลับหลัง อีกคนอาจจะคิดว่าอยาก อยาก อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ เออ จริงๆคุณสองคนมองดูนะคะ มองดูคือ คนที่ คนที่มี คนที่มีคู่แล้วน่ะ จริงๆคุณก็ซื่อสัตย์ต่อกันนะ คุณก็ซื่อสัตย์ต่อกัน แต่อาจจะมีการทำอะไรลับหลัง มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำอะไรลับหลังกันที่ไม่บอกคู่กันเนาะ คู่ของคุณเขาก็คอยดูแลคอยช่วยเหลือคุณดีนะ นะคะ เขาก็อยากเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์พร้อมนะคะ แล้วก็มีเงินมีทอง อยากร่ำรวยประมาณนี้นะคะ อืม พ่อไพ่หนึ่งไม้เท้า โอเค บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ต่อให้ทะเลาะกันหรืออะไรกันน่ะ มันก็สามารถหันหน้ากลับมาคุยกันได้นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ชาวราศีกัน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีกันโชคดี มีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ